เอาละก็มาถึง การสุ่ม ต่อประจำอาทิตย์ของเราแล้วนะครับผม ในสุดวันนี้เราก็ได้กลับมาต่อจิ๊กซอว์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เสียงกันหรือเปล่าขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> มา ดูดีกว่าก็จิ๊กซอว์นะครับรอบนี้ชิ้นแรกเราได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย21 ชิ้น21 ชิ้น เอ้ยไม่ต้องบอกว่าต่ำสุด21ใช่7ชิ้น ส่วนตัวของ2เนี่ย2เราได้7ชิ้น นี่เราเก็บมาดี3เราได้8ชิ้นต้องดูน้อยสุด ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับผมชิ้นสุดท้ายเนี่ย เราได้มาทั้งหมด9ชิ้นนะเฮ้ยเยอะเยอะ ก็ รอบก่อนเรา2 3 4 5อ่ะ2 3 4 1ป่ะ จำไม่ได้อ่ะเอาใหม่เลยกันรอบนี้เราจากหลังไปหน้าแล้วกันเนาะเราจะเป็น4 4 3 2 1 3 2 1เนี่ย3โอเคประมาณนี้แล้วกัน4 3 2 1ก็จะเริ่มจากชิ้นที่4ก่อนนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้อะไร โอ้ย โทรศัพท์มือถือ มาลุ้นกันชิ้นแรกไป แรก ชิ้นแรกมาก็ <laughs> การ์ด5ดาวเค็มๆไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ชิ้นแรกมาก็เกลือแล้ว แต่เรายังไม่หมดหวังครับผม เรายังเชื่อใจในดวงของตัวเองอยู่ครับ เราก็จะไปชิ้นที่2ต่อเลยนะ2มาชิ้นที่2 <laughs> ชิ้นที่2ก็ยังเกลือ3ชิ้นที่3ก็ยังเกลือ อ่ะชิ้น4มาหน่อยนี้ หน่อยแล้ว <laughs> โอ้4ก็ยังไม่รอด ชิ้นที่5ล่ะว่าไง ดูดีขึ้นมาหน่อยกล่องไททัน100กล่อง6โอ้ยเข็ม ชิ้นที่7 โอ้โห ชิ้นที่8ทำไมมันเค็มอย่างนี้วะ โอ้โห9ทีนี้แบบว่าเค็มมากเลย ทีนี้เค็มแบบเค็มเกิน9ชิ้นไปดีสุดกล่องไททัน100กล่องเองอะ ต่อกัน มาถึง story อันที่3บ้างนะครับผม story อันที่3เราเปิดทั้งหมด8ชิ้นนะครับผมมาชิ้นแรก ปึ๊ด อย่างน้อย6ดาวอะชิ้นที่2อย่างน้อยก็ได้ใช้อยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ดีนะชิ้นที่3มันหาง่ายแล้วเดี๋ยวนี้ โอเคกล่องไททันมาละ ชิ้นที่4อ้าวมาบ่อยนะเรา ไม่เลวไม่เลวชิ้นที่5เอ็นเซนมาแล้วกล่องหนึ่ง ชิ้นที่6เอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอย่างน้อยอันนี้มันช่วยทำตัวละครได้เร็วขึ้นก็ยังดีวะ เอ้ากำลังไปดีอยู่แล้วชิ้นสุดท้าย โอ้ เหมือนจะโอแต่ก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ เหมือนจะโอแต่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มา story อันที่2นะครับผมอันที่2เรามีทั้งหมด7ชิ้นนะครับเปิดได้7ชิ้น แรก โอ้โห ต้องงี้เปิดได้บ่อยกล่องเปิดได้บ่อยเอ็นเซนได้บ่อย ไอ้ ทำไมต้องมาดวงดีกับอะไรอย่างนี้ด้วยวะ ไม่อยากได้6ดาวแดงอะไรเนี่ยหินม่วงไม่ได้ใช้ ฉันว่าแล้วดวงมันต้องมาลงกับอะไรตรงนี้แน่นอน เนี่ย <laughs> ไปออกอันอื่นบ้างก็ได้เถอะอะไรเนี่ยโอ้ หินดาวแดงมา2อันเลยอะ ไม่อยากได้ มาลงแจ็คพอตไอหินที่ไม่อยากได้อ่ะ มาสุดท้ายชิ้นที่เราลุ้นกันที่สุดก็คือชิ้นที่1เพราะว่ามันมีเยอะ ชิ้นที่1เนี่ยมันจะมีให้เปิดทั้งหมด21ชิ้นนะครับผม ไม่ชิ้น1สิต้องบอกว่า story ที่1มา ชิ้นแรกเลยไปรอ ชิ้น2ชิ้นแรกมาก็เกลือละชิ้น2ก็ไม่ต่างกันชิ้นที่3เอาเวลาของฉันขึ้นมาเฮ้ยยังดีอยู่ เอามา เรื่อยๆมาเรื่อยๆกล่องไหนท่านมาแล้วกล่อง ไม่เร็วอย่างน้อย4อย่างน้อยขอ4ขึ้นไปอ่ะโอเคอยู่ เพราะว่าพอขั้น4 5 6อ่ะมันอัพยาก ได้อยู่ได้ เอ็นเซนมาละ เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่วันนี้4บ่อย4บ่อย ดวงกำลังมาต้องรีบกด <laughs> ไม่ทันละ โอ้โหยิ่งกดยิ่งลดมาหน่อย น้อยโอ้ย เริ่มกลับมา1กับ2แล้ว ของไอ้ท่านโอเค เอา จะหมดแล้ว โอ้โห ทำไมไม่4แล้ว5วะทำไมต้องมาถอยแบบ1 2 3เลย เฮ้ยไททันเยอะอยู่นะไททันเยอะเกินไปอะเอ็นเซนไม่ออกเลย <laughs> กล่องไททันวันนี้น่าจะพันกว่าๆแล้วมั้งเนี่ยออก2รอบติดเลยอะ อย่างอื่นไม่ออกเลยจ้ะ เนี่ย <laughs> โคตรเยอะของไททัน ล็อกปะเนี่ย <laughs> โอ้ชิ้นสุดท้าย ของไททันออกรัวมากอะ ออก5เว้ย <laughs> โอ้เรืองแสงให้ด้วย แต่ว่าดีไหมมันก็ พอใช้ได้แหละอะอย่างน้อยมันก็ อัพขึ้นยากอะระดับ5เนาะก็ได้ใช้อยู่บ้างนิดนึงก็ยังดี ของไททันเราเพิ่มมาเป็น 5,600 แล้วเนี่ย เอ็นเซน 2,900 ไหน ตะกี้ได้มาระดับ5ระดับ5ระดับ5ให้ใครดีเนาะมีตัวให้อัพเยอะเขาไม่ค่อยได้อัพระดับ5เท่าไหร่อ่ะ เราแค่3เราก็หยุดแล้วไง อ่ะทีหน้าก็ได้ปะ โอ้ยเยอะอะไรตัวนี่แหละ เดี๋ยวค่อยๆทยอยอัพไปได้มาก็ค่อยอัพเพิ่มเรื่อยๆเอาไม่เป็นไร ส่วนระดับ4ระดับ4ใกล้ครบแล้วระดับ4เริ่มเหลือไม่กี่ตัวละ พูดเราลงชวแลนชั้นแรกบ่อยๆใช้หน่อยแล้วกันเผื่อเพิ่มชั้นได้ ระดับ4โอเคได้ครบแล้วระดับ4ไททันแน่นมากเลยอะรอบนี้ ที่เหลือก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วพวกนี้3ระดับ3มันนับเองง่ายโอกาสติดมันไม่น้อยอะโอกาสติดมันเยอะอยู่แต่พอขึ้นมาระดับเนี้ยระดับตัวของระดับ4อะระดับ4โอกาสติดแค่ 25% ไงระดับ3รู้สึกว่า 50-50 มั้ง มันโอกาสยังเยอะอยู่พอ25มันเริ่มขึ้นยากแล้ว ก็เลยแบบเหลือเยอะที่ยังไม่อัพขึ้นระดับ4แล้วก็เหลือเยอะโคตรๆกับระดับ5ระดับ6นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาลองเปิดกันใหม่เนาะอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมพูดคุยกันนะครับผม บ๊ายบายเจอกัน